สวัสดีครับผมป๊อปวรวิทย์เจริญพลนภาชัยครับ วันนี้เราอยู่กับ effect Valeton นะฮะตัวนี้รุ่น KATFISH นะครับตัว KATFISH ตัวนี้จะเป็น effect Auto Wah นะครับ ดูหน้าตาสวยงามมากที่สำคัญตัวเล็กมากทีเดียวนะครับเทียบฝ่ามือ โอเค เดี๋ยวเราดูกันว่า Auto Wah ตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ หน้าตาตัวนี้จะเป็น เรียบง่าย Two bypass นะครับ ตัวสีเหลืองทีเดียวนะครับ มีอยู่ 4 ปุ่มที่ปรับได้ Sensitivity ตัวแรก Sense นะครับ Frequency EQ Reso แล้วก็ Decay โอเคครับ เดี๋ยวเรา ลองดูปุ่มแรกกันเลยดีกว่า จะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูกัน ความรู้สึกว่าเล่นแล้วรู้สึกตามมือพอสมควรนะครับ เวลาเรา attack หนักๆ โอเค เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง ปุ่มแรก Sensitivity ตัวนี้ก็เหมือนแบบเราคันชักวาล์วครับเวลาเราจะเหยียบเปิดมาปุ๊บ เราจะเหยียบค้างไว้ขนาดไหน ประมาณนี้แล้วกันผมเลือกไว้ Frequency EQ ตัวนี้ก็ เหมือนเรา เปิดไว้สุดนี่มัน sound มันจะค่อนข้างทึบ แล้วก็ เหมือนคันชักวาล์วเราเหยียบดีดปุ๊บเหยียบเบาว้าวขนาดไหนกว้างขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้น2ปุ่มนี้มันน่าจะใช้คู่กัน นะครับ ไอตัว Reso ตัวนี้ผมความรู้สึกผมจะเหมือนแบบคล้ายๆแบบเสียง control ของย่าน EQ นะครับว่าเล่นเสียงของตัววาล์วนี่จะอยู่ย่านขนาดไหน เพิ่มเสียงกลางอะไรอย่างนี้ เปิดไปทางซ้ายนี่ซาวมันยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เปิดไปทางขวานี่จะเปิดเยอะกว่า เปิดประมาณนี้กำลังเพาะโอเค decay ตัวนี้นะครับมันก็เหมือนแบบเราย่าน ความ sensitive ในการดีดและอันนี้มันฟิลเตอร์จะตัดเยอะกว้างขนาดไหนถ้าเกิดเราเปิดปิดเปิดปิดไปเลยเนี่ยปิดซ้ายเนี่ย เหมือนแบบมันจะไม่ตัดอะไร ความรู้สึกวาล์วมันจะไม่ค่อยออกนะครับถ้าเปิดมาเยอะนิดนึง ค่อยๆออกผมเปิดไปสุดเลย เราอยู่ที่ว่าเราชอบขนาดไหนแล้วแหละถ้าเกิดเราเล่นเป็นฟังแบบ ครั้น เสียง clean ตีคอร์ดเป็นฟังหน่อยอาจจะเปิดประมาณนี้ก็พอ ถ้าต้องการให้ย่างลึกขึ้นนิดนึงอาจจะเปิดสุดหน่อย นะครับผมว่าเป็น auto wah ที่เสียงดีตัวหนึ่งเลยนะทีเดียวเดี๋ยวลองเล่นกับไดดูกัน ผมว่าเป็น effect อเนกประสงค์ตัวหนึ่งทีเดียว Auto Wah นะครับเราเล่นแบบตีคอร์ดฟังก์เปิดไว้ก็ได้เล่นเป็น sound ล็อกๆก็ดีนะครับ ที่สำคัญตัวเล็กมาก นะฮะเสียงใช้ได้ทีเดียวนะครับก็ dynamic มากน้อยเสร็จเล่นเสียงของวาล์วก็ตาม dynamic มือเลยทีเดียวนะครับยังไงต้องลองด้วยตัวคุณเองนะครับ แนะนำเลย